ซี่โครงหมูใช่ไหม
ก็อันนี้ละมั้ง หรืออันไหนวะแต่แม่บอก50
อันเนี้ย
แต่เราจะเอาเส้นใหญ่มหาชัยเส้นใหญ่เปาปุ้นจิ้น
โอ้ยน่า เดี๋ยววันนี้เราจะพาทุกคนมาช้อป ปิ้งอาหารกันค่ะที่แมคโครนะวันนี้แม่จะทำก๋วยเตี๋ยวหมูตุ๋นสูตรอร่อยที่เราคิดว่า ตั้งแต่กินก๋วยเตี๋ยวหมูตุ๋นมาเนี่ยก๋วยเตี๋ยวหมูตุ๋นสูตรแม่พี่อ้อเนี่ยอร่อยที่สุดนะคะเราไปช้อปปิ้งกันดีกว่าเนอะ
น่ากินนะดูดิ
นะ
เนื้อแพ็กเกจจิ้งดี
แพ็กเกจดี
300 กรัม289 บาท
นี่สไลด์ดีมากเลยนะคะไม่มีติดเลือดเลยนะคะ
ตอนแรกค่ะ
อะไรอ่ะ
ปลากระพง
ไหนดูหน่อย
สไลด์ก็ไม่แพงนะ95 บาท
นี่ไปทำลวกจิ้มเหรอ อันนี้ชุดตุ๋นสมุนไพรจีนนะคะ ก็คือเนี่ย พี่พักชอบกินอันเนี้ยเนี่ยเวลาเขาเปื่อยแล้วอ่ะมันกินกรุบๆมากอันเดียวพอไหม เธอคิดว่าอันเดียวพอไหม
ไม่รู้ว่าแม่บอกให้ซื้ออันนี้แต่ไม่รู้ซื้ออันเดียวหรือสองอัน
ก็คือ2 อันเลยเพราะว่า
หม้อใหญ่อะ ต้มตุ๋นหรืออันไหนวะแต่แม่บอก50อ่ะ
อันเนี้ย ซื้อ2 อันเลย
ปกติจะซื้อที่เยาวราช
อุ้ยอันไหนนะ
ปกติจะซื้อที่เยาวราช
ไปสิไปตอนนี้เลย
ว่า
ไหน
185 บาท
กุ้งขาวไว้ค่ะ
เอาตัวเล็กตัวใหญ่อ่ะ
ใช่แต่ว่าจะไปกินยังไงอ่ะไปกินที่ไหน
เอาใส่ตู้เย็นไว้
หุยเดี๋ยวว่าจะกินค่อยซื้อ
เอาไว้กินค่อยซื้อ
อะไร
เส้นหมี่ เส้นหมี่ขาว
ต้องยี่ห้อนี้เหรอ ฮะ
ฮะ
ต้องยี่ห้อนี้อย่างเดียวเลยเหรอ
ไม่รู้ดิว่าใครซื้ออันนี้
อ๋อนี่อะไรเส้นใหญ่
แล้วก็เส้นใหญ่เราจะเอาเส้นใหญ่มาหาไฟเส้นใหญ่เปาปุ้นจิ้นอยากกินความสูงระดับไหน
<laughs> ไม่รู้ว่า
หรือเส้นใหญ่แบบธรรมดา
เอาเฮ้ยเราก็ต้องเอาแบบ
ที่ดูดิ อันนี้แพงกว่านะเปาปุ้นจิ้นถูกกว่า
ดู หน้าตาว่าไหนน่ากินกว่ากัน
นี้ดีกว่ามั้งไม่เหนียวถุงไม่เหนียวนั่นน่ะ
ไหน มหาชัยชัย สระไอไม้มลายชอช้าง
มหาไส้
มหาชัย มหาชัยโอเคอันนี้แหละ
แต่ว่าเส้นหมี่ต้องเอาสองอัน
แล้วเธอจะซื้อไข่ไปหรือเปล่า
ไม่เอา
อ่ะไบเบิ้ลโทรมานะว่าไข่บูดอ่ะ
ไข่หมดอายุ เอาเส้นเล็กน่ะเหรอ
อ๋อซื้อเส้นเล็กด้วยเอาเส้นเล็กด้วยเลือกให้อันหนึ่ง
เส้นเล็กนี่มา
ไหน กินเลนคู่เหรอ
สูตรเหนียวนุ่ม
เออชอบกินเส้นเล็กก๋วยเตี๋ยวหมูตุ๋นเนาะต้องกินเส้นเล็กเส้นหมี่เนาะ
หรือว่าเอาเส้นหมี่ไปถุงเดียว
ก็เส้นหมี่มันเก็บได้ปะล่ะ
ไม่เอาของมหาชัยเหรอมหาชัย
อ๋ออะ
อ๋อเดี๋ยวเราจะซื้อนี่ไปให้หลานก่อนไป
อะไรอ่ะ
สปาเกตตี้เพราะว่าที่บ้านไม่มีอะไรกินเลยไข่ก็บูด
โอ้ อะไร โออิชิราเมงหมูผัดผัก อันนี้เหรอ
เนี่ยเหรอมั้งนะ
เป็นซอสเหรอแล้วมีเส้นปะ
มีเส้นให้ด้วย
กี่เซตนะ
สี่
4 เซต155 บาท ของเอโร่เหรอ
ไม่155นะ178นะ แต่ก็ไว้กินตอนที่แบบไม่มีกับข้าว
ก็ได้นะ โซนเส้นวุ้นเส้นเส้นบุก อุ้ยเต้าหู้น่ากินเนาะ เต้าหู้แคระต้นตำรับอุ้ยน่ากินจัง เชื่อไหมว่าพี่ภัคเนี่ย เมื่อก่อนนะไม่ชอบกินเต้าหู้เลยกินก็คือกินเต้าหู้ไข่ที่ใส่ในต้มจืดเนี่ยกินแต่เต้าหู้ไข่อย่างเงี้ย แต่เดี๋ยวนี้มาค่ะกี่เต้าหู้พักกินหมดนะคะ ชอบกินอยู่ดีๆก็ชอบกินเต้าหู้เฉย ซื้ออะไรอ่ะ
หมู
ซี่โครงหมูใช่ไหม
ก็อันนี้ละมั้ง
โอ้เออ
หม้อหนึ่งอะนะ
นี่นะคะ นี่ลูกชิ้นที่อร่อยที่สุดในห้าง ลูกชิ้น เอ็นหมู อันนี้น้ำจิ้มเขาทำเป็นน้ำจิ้มแบบมีสองแบบนะคะอันนี้ผสมมา อร่อยมาก วันนี้กินไม่เยอะเพราะว่าเดี๋ยวคืนนี้ไปกินก๋วยเตี๋ยว เมื่อกี้กิน ข้าวเหนียวหมูย่างไปแล้ว เอา ตูดรั่ว
โอ้โห
มาแล้วนะคะก็คิดดูแล้วกันเราทำก๋วยเตี๋ยวนะคะหม้อน้ำซุปนะคะยาวอย่างนี้เลยนะคะเอาเป็นว่าพี่อ้อ เอื้อมตักไม่ได้ต้องเอาเก้าอี้ต่อนะคะ
พี่อ้อต้องเขย่ง
ไหนพี่อ้อลอง
เขย่ง
โคนหมูตุ๋นให้ดูจิ
เขย่งคนดิ
ซี่โครงหมู โอ้ยน่ากินมากเลยเนี่ยนี่ไงเนี่ยไอตัวเนี้ยไอชิ้นเนี้ยพี่ฮักชอบกินมาก ที่มันเป็น สมุนไพรอ่ะ โอ้น่ากินมากเลยค่ะ นี่แล้วก็หมูสามชั้นนี้ซื้อมานะคะทำกระเทียมเจียว เอาเส้นเล็กค่ะ
อือหือ
เบิ้ลตกใจ ดีนี่ไม่กระเด็นไปใส่หม้อซุป เบิ้ลป้าตกใจแทบช็อก
โอ้
ป้าเกือบตาย
เมนูถัดไปคืออะไรรู้ป่ะ
เกือบตายได้ไงแล้วก็แค่ไปแห่ใส่เบาๆ
เนี่ย เมนูถัดไปรู้เลยว่าคืออะไร
ถ้าป้าหัวใจวายขึ้นมาทำไงช็อกเลย
เจ๊พักเขาไม่มีทางช็อกหรอก
ต้มฉับฉ่าย
เจ๊พักเขาไม่มีทางช็อกหรอกเขาก็แค่แบบมากมากก็แค่ด่าแบบด่ายับยับ
อาจจะโอ้โห สูตรอะไรก็ได้โลตัสมา เขาชอบเอาถุงโลตัสมานะบ้านเนี้ย
ขอจับนมหน่อย นี่นะคะเครื่องของเรานะคะ
อันนี้ที่เราซื้อมา
ต้องปรุง เยอะไปเยอะไปเอาออกหน่อย
รู้แล้วมันไอ้นี่
เอาอีกหน่อยอีกหน่อยนะ เอาแล้วเราต้องลวกผักด้วยปะ
ใช่ค่ะเอาผักเอาอะไร
น้อยไปน้อยไป
ก็ครึ่งหนึ่ง เดี๋ยวเอาเส้นก่อนนะลวกเส้นก่อน
จริงๆอ่ะเธอต้องลวกผักก่อนปะวะ
เราไม่จำเป็นต้องทำให้เหมือนใครก็ได้
มีน่ากินอ่ะ
อาถือเอาผักอะไร
เอาอีกเอาเส้นอีกไม่พอหรอก
ผักค่อยๆเติมก็ได้
ไม่เอาเดี๋ยวกินทีเดียวเลย พอแล้วพอแล้ว
พิเศษหรือเปล่า
เอา มา
เดี๋ยวพอใส่ผักใส่หมูว่ามันเยอะ
นี่มากินข้าวกันที่บ้านแม่นะคะ
มาดูกันว่าเราจะโม่หมดหม้อไหม
แม่เขาใส่ซี่โครงที่เราซื้อมาหมดหม้อไหม
น่าจะหมดนะ
อ่ะใส่มา ถือด้วยเดี๋ยว เสร็จแล้วก็
สวยงาม
เดี๋ยวใส่หอมเจียวก่อน เอ้ยนี่เอากากหมูเยอะๆ คลุกคลุกคลุกพอแล้วพอแล้ว
Healthy healthy ก็เจอประมาณนี้
แต่พี่พักไม่กินต้นหอมผักชีนะไม่ชอบ ปรุงเลยเหรอปรุงให้หน่อย จริงๆแล้วอร่อยอยู่แล้วนะ
เขาไม่ต้องปรุงอะไรแล้วนะใส่พริก
เอาน้ำตาล น้ำปลาไม่ใส่อ่ะเค็มไปแล้วเอาใส่พริกด้วย
พริกเนี่ยเหรอพริกดอง
เอาพริกนั่นแหละเอาไปอีกเอาอีก นั่นแหละ เฮ้ย
พี่พักชอบอันนี้
ที่นี่ก็มีเนี่ย
อืม
ค่ะก็ อันนี้คือ พ่อครัวใหญ่นะคะ
บาย
<laughs> พอแล้วค่ะ เอาถัง
น้ำอีกนิดไหม
อีกนิดนึง
น้ำเนี่ยเป็นอะไรที่แบบ
พอแล้วโอ้โห
มีพิเศษทำ80
ฉันว่า100เนี่ยขายได้100
อ๋อขี้เกียจไม่อยากทำ
มุกซ้ำมุกซ้ำค่ะมุกซ้ำ
เกียจ ซ้ำบอกผมเคยเล่นที่ไหนอะ
เดี๋ยวก๋วยเตี๋ยวราดหน้าแม่งเลย
ผมเคยเล่นที่ไหนอะ โอ้ยเขาทำ
เล่นที่นี่แหละ จะที่ไหนล่ะ
ไว้บางนาราปิดจ้ะ
โอ้ยอีกแล้วเหรอ
ใคร
ตาเลือกไปแย่แปลก
นี่
เดี๋ยวที่ผมปิดปากไว้
เนื้อติดกระดูก
เขาถ่ายคลิป
กระดูกอ่อน
อ่าป่ะ หนานุ่มใช่ป่ะเบิ้ลอ่ะ
ครับหนานมครับ
ของเบิ้ลบางกอกที่ป้าสั่งให้
เนี่ยไม่มีบางนาราเขาปิด
บะ คือเอาบางกรอบ
อันนี้บางนารา
อ่ะบางกอกบางกอก
พี่อะไรนะ
เอาบางกรอบทิชชู่อ่ะ
อุ้ย
ก็นั่นแหละอันเดียวกับเบิ้ลนั่นแหละ
เออบอกเขาว่าแยกกล่องนะ
พ่ออะไร
หนานุ่ม ฉันเอาหนานุ่ม
ของหนูเอา
รักชอบกินอันนี้
ของฉันเอา ตุ่มตามโอ้โหอ้วนไปไหม
ไม่เป็นไรหรอก
ไม่อ้วนหรอก
เบิ้ลวันนี้ทำอะไรมั่งเธอ
211 บาท
ผมที่ปลาสั่งครับ
หนานุ่มสามบางกรอบสองตุ่มตามหนึ่ง
ไม่มีโค้ดอะไรเลยเหรอ
ทำไมไม่เขาตัดผมให้มันสั้นกว่านี้
นะ
ทำไมไม่เขาตัดผมให้มันสั้นกว่านี้
อ๋อ ก็เราจะย้อมสีผมยาวๆอยากให้ผมยาวๆอยากรีบย้อม
วิ
ปิดปากทำไมเปิดปาก
สีผม
ให้มาส่งที่ไหนวะเนี่ย
ไม่อยากปิด